สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับวันนี้ก็มีประเด็นข่าวสารสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นในสงครามรัสเซียแล้วก็ยูเครนนำมาเสนอกันครับข่าวนี้ก็จะเน้นจากฟากฝั่งยูเครนยูเครนก็กำลังพัฒนาอาวุธท้องถิ่นที่ไม่ต้องการไปพึ่งพาอาวุธจากตะวันตก และอาวุธท้องถิ่นแบบนี้นะครับมันจะมีราคาที่ประหยัด แต่สามารถสร้างความเสียหายให้แก่ฝั่งตรงข้ามได้ โดยเฉพาะในฝั่งรัสเซีย และอาวุธที่ยูเครนมีการพัฒนาขึ้นมานี้ครับ แล้วมันก็มีความโดดเด่นมีผลงาน สามารถไปจัดการกับเรือรบของรัสเซียได้หลายลำแล้วครับนั่นก็คือการผลิตยานผิวน้ำไร้คนขับหรือที่เราเรียกว่า ยู เอส วี ยูเครนก็มีการพัฒนาตั้งแต่ในตัวต้นนะครับรุ่นแรกๆก็จะมีลำตัว body สีดำแต่ว่ามีขนาดที่ใหญ่รูปทรงนั้นสังเกตเห็นได้ แล้วก็มีการพัฒนาในรูปแบบกามิกาเซ่ครับก็คือการใช้ตัวของมันนี่แหละ พุ่งชนไปยังเรือรบหรือแม้แต่เป้าหมายที่อยู่ข้างหน้าครับ และในเวลาต่อมาครับเมื่อรุ่นแรกเนี่ยมันมีการถูกทำลายได้ง่ายยูเครนก็มีการพัฒนาให้มันเตี้ยลง เพื่อต้องการลดการตรวจจับ แต่ว่าไอ้รุ่นนี้ดูแล้วว่าน่าจะดีหน่อยมีชื่อว่า Sea Baby มันมีการพัฒนาให้เร็วขึ้น แล้วก็มีการนำพาตัวมันเองครับไปสร้างความเสียหายให้แก่ เรือรบรัสเซียได้ หรือแม้แต่การเข้าไปโจมตีสะพานข้ามช่องแคบเคิร์ชนะครับก็เกิดขึ้นมาแล้ว ในช่วงเดือนกรกฎาคมของปีที่แล้วครับมันก็ล้วนแล้วแต่เป็นผลงานที่มาจาก ยานผิวน้ำไร้คนขับ ยู เอส วี ที่มาจากฝั่งยูเครน จนกระทั่งครับยูเครนก็มีการพัฒนาเพิ่มเติมอีกครับ จากเดิมนั้นเป็นยาน ยู เอส วี ไร้คนขับ แบบกามิกาเซ่ ตอนนี้ปรากฏว่ามันก็มีการติดตั้งขีปนาวุธพื้นสู่อากาศ ก็จะเป็นรุ่น เอ เอ สิบเอ็ด นี่นะครับ เพราะว่ามันอยู่ในคลังแสงเยอะแล้วก็ไม่ค่อยมีการนำมาใช้งานกันมากนัก ยูเครนก็เลยต้องมีการนำมาดัดแปลงติดบนยาน ยู เอส วี ก็เพื่อนำไปเล่นงานพวกเฮลิคอปเตอร์ทางทะเลครับ เพราะว่าในฝั่งรัสเซียนั้นจะมีการส่งเฮลิคอปเตอร์ทางทะเลนะครับมาทำลายพวกยาน ยู เอส วี เหล่านี้หากว่ามีการถูกตรวจจับ ยูเครนก็เลยต้องมีการแก้เกมครับนำขีปนาวุธพื้นสู่อากาศติดตั้งไปด้วย หากว่ามีการพบเป้าหมายบนอากาศนะครับเช่นเฮลิคอปเตอร์หรือเครื่องบินตรวจการทางทะเลที่มันบินต่ำ ยาน ยู เอส วี เหล่านี้นะครับก็จะทำการซันโวลูกขีปนาวุธเข้าใส่เป้าหมาย แต่ว่าตลอดสงครามที่ผ่านมานะครับ ยาน ยู เอส วี นั้นเคยได้มีการยิงขีปนาวุธออกไปจริงนะครับแต่ก็ยังไม่มีรายงานที่เกี่ยวข้องกับว่า ทางฝั่งรัสเซียนั้นต้องสูญเสียเฮลิคอปเตอร์หรือเครื่องบินตรวจการทางทะเลนะครับก็เป็นผลพวงมาจากขีปนาวุธที่มันมีการติดตั้งบนยานลำนี้ครับ แล้วก็ล่าสุดเลยฮะไอ้เจ้า Sea Baby ตรงนี้นะครับ มันก็มีการออกแบบให้ติดตั้งพวกจรวดหลายลำกล้อง ก็จะมีการนำเวอร์ชั่นจรวดแบบแกลสเนี่ยนะครับ โดยมีการนำลำกล้องเข้ามาครับประมาณหกลำกล้องแล้วก็มาติดตั้งบนยาน ยู เอส วี ลำนี้ หนึ่งข้างครับสามลำกล้องทั้งซ้ายทั้งขวารวมกันแล้วก็คือหกลำกล้อง ยูเครนจึงได้มีการนำมาทดสอบก่อนครับบนพื้นที่ทางบก ก็จะปรากฏในภาพนะครับว่ายาน ยู เอส วี ลำนี้นะครับมันกำลัง turn อยู่บนรถลากจูงที่เป็นล้อ และรถลากจูงที่เป็นล้อแบบนี้นะครับมันก็ถูกตรึงด้วยเชือกสีเหลือง หรือจะเป็นวัสดุอะไรก็ตามแต่นะฮะที่ต้องการตรึงมันเอาไว้นะครับไม่ให้เกิดความเคลื่อนไหว และภาพตรงนี้เรียกได้ว่านี่คือการทดสอบเป็นครั้งแรกครับท่านผู้ชม ยูเครนเขาก็มีความคาดหวังว่าไอ้เจ้า Sea Baby นะครับที่ได้มีการติดจรวดแบบแกลส จรวดแบบแกลสเนี่ยนะครับจริงๆแล้วเนี่ยมันมีการใช้งานกันมาตั้งแต่ในยุคโซเวียตแล้วครับ มันเป็นจรวดที่ไม่มีระบบนำวิถีนะครับแต่มันสามารถยิงได้ไกลแต่ว่าตามข้อมูลที่ได้รับมาเขาบอกว่ามันยิงได้ไกลมากเลยครับ ซึ่งตามแหล่งข่าวที่มาจากฝั่งยูเครนเขาก็บอกว่าไอ้เจ้า Sea Baby รุ่นที่มันมีการติดจรวดหลายลำกล้องเนี่ยนะครับ มันเคยมีการนำมาใช้งานจริงในสนามรบโดยเฉพาะบริเวณคินบันครับก็เป็นน่านน้ำชายฝั่งใกล้กับมิโรคายิปบริเวณชายฝั่งทะเลดำทางใต้ของยูเครน การมาของพวกมันเนี่ยก็สร้างความประหลาดใจให้แก่ศัตรูอย่างแน่นอน เวลาที่จะทำการยิงนะครับมันจะยิงไปทีเดียวนะครับ หกลูกพร้อมๆกัน สาเหตุก็เพราะว่าไอ้เจ้ายาน ยู เอส วี เหล่านี้นะครับมันจะมีค่าเสถียรที่ค่อนข้างจะ error มากครับ คือนักวิเคราะห์ทางด้านการทหารเขาก็บอกว่าหากมีการปล่อยจากแท่นยิงบนบก มันจะมีค่าที่นิ่งกว่า กำหนดพิกัด ระยะทางและมุมยิงที่มีความแม่นยำกว่าแต่ว่าในขณะที่นำพวกจรวดลำกล้องแบบนี้นะฮะไปติดตั้งบนยาน ยู เอส วี เนี่ยมันต้องเจออุปสรรคครับไหนจะคลื่นในทะเลนะครับมันก็แกว่งอยู่ตลอดเวลาและการที่จะเล็งเป้าแล้วทำการยิงนั้นแน่นอนนะฮะมันขาดเสถียรภาพในการยิง แต่ว่าจรวดแบบนี้นะครับมันอาศัยยิงเป็นจำนวนที่มากไปสร้างความเสียหายให้แก่ พื้นที่บนบกเป็นวงกว้างครับแต่ก็ไม่น่าเชื่อนะครับว่ามันมีการเคลมเอาไว้เลยฮะว่ายิงได้ไกลถึง หนึ่งพัน กิโลเมตร และยูเครนก็คงต้องการนำจรวดแบบนี้นะครับไปโจมตีตรงไหนก็ได้นะครับในพื้นที่ในเขตของทะเลดำ มันก็มีการนำระบบ บี เอ็ม สองสิบเอ็ด Grad เนี่ยนะครับ มาพัฒนาเป็นจรวดในเวอร์ชั่น ยู เอส วี แล้วก็มีการนำไปโจมตีเป้าหมายที่เกิดขึ้นบนบกซะมากกว่า หากว่าจะมีการนำมายิงเรือรบ ความแม่นยำมันไม่มีนะฮะท่านผู้ชม เพราะว่าจรวดแบบนี้ไม่มีการติดตั้งระบบนำวิถีครับ ทางฝั่งยูเครนได้มีการเคลมเอาไว้ว่ามันยิงได้ไกลถึง หนึ่งพัน กิโลเมตร ซึ่งดูแล้วว่ามันก็เป็นการเคลมที่ไกลไปซะหน่อยนะฮะ เพราะว่าจรวดแบบนี้นะฮะยิงได้ระยะทาง หนึ่งร้อย กิโลเมตรขึ้นไปเนี่ยก็ถือว่าสุดแล้วครับ